เดือนนี้เป็นเดือนคล้ายวันเกิดของแอลวันเกิดของแอลคือ19พฤศจิกายนพ.ศ. 2568นี้ ครบ 44เต็มเป็นเลข จิตพุทธะ เป็นเลขแห่งจิตซี จะนับไหมนับดีกว่านะ นับดีกว่านะโอเคปะ แอลเกิด24ใช่ไหม24 2 24 24นับ24หรือนับ25เกิดพ.ศ. 2524 2525 26 27 28 29 30 31 32 33 33ก็10ปี33 10ปีแล้ว1 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 43ก็เป็น20 43ก็เป็น40เลยเมื่อกี้เป็น10อีก10โอ้ยแล้วตกเลข <laughs> นับยังนับไม่ถูก โอ้ยนั่นแหละ โอ้ยเดี๋ยวตัดทิ้ง <laughs> แอลนึกไม่ถูก ก็เนี่ยพ.ศ. 2568พ.ศ. 2524อ๋อนับพ.ศ. นับพ.ศ. โอ้ยอันนี้คลิปนี้เอาลงได้หมด2524 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 64 64 65 66 67 68 44ปีเต็ม นับพศเสียงอย่างไหนก็บ่อยนับพศ นับพศตก44 44ตกเลข8 infinity นะจ๊ะ รู้ตอนนี้เองรู้แล้วทำไมถึงใส่ชุดนี้ รู้ตอนนี้แหละรู้ตอนนับเลขนี้แหละรู้ตอนนับอายุไขนี่แหละ44คือเลข infinity ของแอลเป็นเลข นอกจาก111เป็นเลขคลื่นสัญญาณของช่องครูแอลจิตมหัศจรรย์เบอร์1แล้วนะคือเลข11ตอง1นั่นแหละ1111แบบ infinity ชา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 คำนี้ก็มา มันเป็นสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน หลักฐานสัมพันธ์ซึ่งกันและกันโอเคเอารู้เรื่องแล้ว111สัมพันธ์ อันดับหนึ่ง ครูแอลจิตมหัศจรรย์เบอร์1ของประเทศไทย